สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้นะครับผมก็จะมีผลิตภัณฑ์นะครับของทาง Dytac มาแนะนำให้ทุกท่านหนึ่งอย่างกันนะครับ นึกบทนานลืมบท <laughs> อ่านอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำขา dot ถึง 2 ตัวด้วยกันนะครับของทาง SLR Airsoft Work จาก Dytac นั่นเอง ซึ่งวันนี้มันจะมีขา dot แบบไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับผมไป อย่างแรกนะครับผมจะให้ดูตัวนี้ก่อน อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแพ็กเกจของขา dot SLR Airsoft Work ของเขานะครับ เป็นของ Dytac Airsoft Work จริงๆเนี่ยเขาจะแพ็กเกจมาเป็นแบบนี้นะครับ ยังโชคดีนะครับที่ผมยังเก็บเอาไว้ ถ้าเกิดแบบว่าโชคไม่ดีก็โยนทิ้งไปแล้วก็คงไม่มีแพ็กเกจมาให้ดูนะครับว่าแพ็กเกจเขาเนี่ยเป็นยังไง คือเขาจะใส่มาในรูปแบบของซองตัวนี้นะครับนี่เป็นไงแพ็กเกจดูหรูหรามาเห่ากันเลยทีเดียว เริ่มกันที่ตัวแรกกันเลย ซึ่งตัวแรกตัวนี้นะครับขา .SLR ตัวนี้เนี่ยตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 1.57 นะครับแต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยคือเอาจริงๆนะมันจะมีความสูงขึ้นมานิดนึงสูงขึ้นมานิดนึง ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบของ 1.57 นะครับก็จะเป็นในลักษณะของขาเตี้ยขาเตี้ยนิดนึงนะครับเวลาประทับเล็งเนี่ยเราก็จะต้องกดคอลงมาหน่อย ซึ่งขาเตี้ยรูปแบบของ SLR นะครับเขาจะมาในรูปแบบนี้นะครับมันก็จะประมาณนี้คงไม่มีอะไรกันมากนะครับสำหรับเจ้าขา dot ตัวนี้นะ ตัวต่อมานี่พระเอกของผมเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาในรูปแบบของ 1.93 นะครับ ตัวนี้ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งและรูปแบบของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างกับจากเจ้าตัวแรก ซึ่งตัวนี้นะครับคือสรีระของเขาเนี่ยเขาดูเป็นความรูปแบบว่ามัน เรียวๆนะครับเห็นไหมครับมันจะเรียวๆแล้วก็จะมีแง่งสองแง่งเหมือนตะเกียบอะ คอยค้ำเอาไว้เป็นเสาหลักนะครับ มันจะเล็งสบายกว่าตัวนี้ซึ่งเราจะไม่ต้องกดหน้าลงไปเยอะนะครับ มันก็จะสบายคอหน่อยแล้วผมมองว่า 1.93 เนี่ยมันเป็นความสูงที่รู้สึกว่าพอดีรู้สึกพอดีไม่เมื่อยคอและไม่ปวดคอจนเกินไป จริงๆ SLR มันก็มีสูงประมาณ 2 นิ้วกว่านะ มันก็มีสูงขนาดนั้นนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเล็งแล้วแม่งปวดคอชี้พายเลย <laughs> ผมไม่ค่อยถนัดถ้าผมถนัดนะไอ้อย่างเงี้ยผมคิดว่ากำลังดีนะครับ ไม่สูงมากและไม่เตี้ยมากจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าจะเป็นเจ้าตัวขาเตี้ยตัวนี้เนี่ยเวลาเราเล็งเนี่ยมันอาจจะต้องโน้มคอลงไปนิดนึงนะครับ เวลาเล็งนานๆเนี่ยมันอาจจะเมื่อยคอได้ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับขา dot 2ตัวนี้นะครับก็เราจะจัดหากันได้ที่ไหนนะครับ ก็มีอยู่ที่เดียวนะครับผมที่ร้าน Firefly นั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของขา dot SLR นะครับใครที่แบบเล่น SLR อยู่แล้ว แล้วทีนี้เนี่ยอยากจะได้ขา dot ของ SLR ไปด้วยอีกนะครับก็คือแบบ full set SLR เลยนะครับก็แนะนำที่Firefly นะครับเขาก็มี SLR ในให้เลือกกันครับอยู่ 2 รูปแบบนะครับ 2 ตัวนี้เลยนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อกันได้นะครับที่ร้าน Firefly นะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะครับมาดูและสนุกด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม